สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของอาหารเสริมตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเรียกว่า Ashwagandha หรือบางคนอาจจะรู้จักในนามของโสมอินเดียนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันมีการพูดถึงค่อนข้างที่จะมากนะครับในหมู่วงการอาหารเสริมนะฮะว่ามันสามารถที่จะช่วยได้หลายรูปแบบเลยทีเดียว วันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับว่าหลักฐานในทางด้านการแพทย์การวิจัยเนี่ยเรามีอะไรบ้างนะครับ แล้วถ้าท่านจะทานเนี่ยจะต้องทานแค่ไหน รวมทั้งมีภาวะไหนบ้างที่จำเป็นจะต้องระมัดระวังในการรับประทานนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ Ashwagandha เนี่ยมีชื่อเรียกทางภาษาวิทยาศาสตร์นะครับว่า Withania somnifera นะครับ ตัวนี้มีการใช้ในอายุรเวทของคนอินเดียมาหลายพันปีแล้วนะครับ โดยมันสามารถที่จะช่วยหลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้งไม่ว่าการนอนหลับนะฮะ เรื่องของความจำนะครับ ลดความวิตกกังวลนะฮะ ลดความเครียดต่างๆ ทางด้านร่างกายเนี่ยสามารถเสริมสร้างกล้ามเนื้อทำให้มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มระดับเทสโทสเตอโรนได้นะฮะ และมันสามารถที่จะช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันของเราให้มันดีขึ้น ลดการอักเสบต่างๆ ช่วยเรื่องของพาร์กินสันนะฮะ แล้วก็ยังมีอีกมากมายหลายประโยชน์เลยทีเดียวที่มีการกล่าวอ้างกันนะครับ ทีนี้ ในเวลาที่เราเจอเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยแน่นอนว่าเราจำเป็นจะต้องดูหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ใช่ว่าหลักฐานว่าเราใช้กันมานานนะฮะ มันถึงจะดีปลอดภัยนะครับ หรือว่าเราไปฟังเข้ามานะครับ แล้วถึงเห็นมีคนใช้แล้วดีนะฮะ ดังนั้น เดี๋ยวนี้เนื่องจากเป็นยุคของข้อมูลเราเลยต้องเจาะดูข้อมูลต่างๆนะครับ และข้อมูลที่ผมไปเจอมานะครับ มันก็มีหลากหลายอย่างนะ แต่ตัวที่มีข้อมูลในการทดลองในคนดูว่ามันได้ผลจริง ๆ หรือเปล่านั้นมีดังต่อไปนี้นะครับ ข้อแรกคือเรื่องของการนอนหลับนะครับ แล้วก็เรื่องของความเครียดเนี่ยมันสามารถทำให้คนเราเนี่ยนอนหลับได้ดีขึ้นจริง ๆ นะครับ นอนหลับได้ลึกขึ้นแล้วก็ยาวมากขึ้น เรื่องของความเครียดก็ลดลงนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเรื่องของความเครียดและความวิตกกังวลนั้นมันขึ้นอยู่กับขนาดที่รับประทานด้วยนะ ถ้ารับประทานในขนาดที่สูงคือประมาณสัก 600 มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะลดความวิตกกังวลต่างๆ ได้ นอกเหนือจากนี้มันยังมีผลต่อฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เราหลั่งออกมาเวลาที่มีความเครียดนะครับ ฮอร์โมนตัวนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะครับ คือหลายคนเนี่ยจะเคยได้รับฟังจากกูรูอาหารเสริมหรือหลาย ๆ เจ้านะครับว่าตัวคอร์ติซอลเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ไม่ดีมันหลั่งออกมาแล้วมันมีปัญหานะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความดันโลหิตสูง เกิดเบาหวานนะครับ ภูมิต้านทานเราก็จะอ่อนแอลงนะครับ เป็นอะไรที่เราไม่ควรจะให้มีเลยนะครับ จริง ๆ ไม่ใช่นะครับ คอร์ติซอลต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมีข้อดีเหมือนกัน ถ้าร่างกายของเราไม่สามารถผลิตคอร์ติซอลได้เนี่ยเราจะเสียชีวิตได้นะครับ คือเวลาที่มาหาหมอเนี่ยร่างกายไม่สามารถผลิตคอร์ติซอลได้ในคนที่ต่อมหมวกไตเนี่ยทำงานผิดปกตินะครับคนพวกนี้ก็จะมีอาการช็อกรุนแรงแล้วก็ถ้ารักษาไม่ทันก็จะเสียชีวิตได้เลยทันทีนะครับนั้นคอร์ติซอลเนี่ยไม่ใช่ฮอร์โมนที่ไม่ดีนะครับต้องแก้ไขความเข้าใจผิดให้มันถูกซะก่อนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามการที่มีคอร์ติซอลหลั่งออกมาอยู่ตลอดเวลาหลั่งเป็นเวลาเรื้อรังอันนั้นแหละครับที่จะมีปัญหานะครับ คนเราเวลาเครียดเนี่ยมันจะผมเคยเล่าเรื่องของความเครียดไปแล้วว่ามันจะมีความเครียดแบบระยะสั้นๆกับความเครียดเรื้อรังระยะยาวถ้าเป็นความเครียดแบบฉับพลันระยะสั้นพวกนี้นั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีช่วยทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตแข็งแรงนะครับทนทานความคิดดีนะครับ มีทุกอย่างที่ดีหมดแต่ปัญหาคือความเครียดที่มันเรื้อรังแล้วมันไม่ได้หายไปไหนพวกนี้แหละครับที่มีปัญหาแล้วก็ทำให้คอร์ติซอลมันหลั่งจน ทำให้เกิดปัญหาได้ดังนั้นไอ Ashwagandha เนี่ยก็มาช่วยในส่วนนี้นะครับอย่างไรก็ตามในงานวิจัยเรื่องเกี่ยวข้องกับการนอนหลับนะครับความเครียดความวิตกกังวล จำนวนตัวอย่างที่เขาใช้เนี่ยยังถือว่าน้อยมากอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณ 60-70 คนเท่านั้นเองนะครับไม่ถือว่าเยอะนะ และที่สำคัญคือในคนเหล่านี้ที่เอามาทดลองเนี่ยก็เป็นคนอยู่ในวัยฉกรรจ์นะครับแข็งแรงดีอยู่ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเป็นหลักนะครับอาจจะมีความวิตกกังวลบ้างนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยถ้าหากเราจะเอาไอเนี้ยไปใช้ในคนที่มีโรคจริงๆนะครับวิตกกังวลมากๆจริงๆนะครับหรือวิตกกังวลจนเป็นทั้งโรคทางด้านจิตเวชพวกนี้ มันอาจจะไม่ได้ผลเทียบเท่ากับงานยาแผนปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่ในตอนนี้นะครับอันนี้คือเป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่ง อีกอันนึงซึ่งผมไปเจอว่ามีงานวิจัยจริงๆก็คือเรื่องของ ความคิดความจำนะครับแล้วก็การตัดสินใจเรื่อง cognition นะฮะพวกนี้เนี่ยก็พบว่าคนที่รับประทาน Ashwagandha นะครับสามารถที่จะมีความคิดความอ่านที่ฉับไวเพิ่มขึ้นได้นะครับอันนี้ก็มีจริงๆนะฮะแต่ว่าอย่างเหมือนเดิมเลยครับคือจำนวนตัวอย่างเนี่ยยังถือว่าน้อยอยู่นะครับ ต่อมาอันเนี้ยคงเป็นเรื่องของทางคนที่ออกกำลังกายละคงจะชอบตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราเจอว่าคนที่รับประทาน Ashwagandha เนี่ย600 มิลลิกรัมอีกแล้วนะครับก็คือ300 มิลลิกรัม300 มิลลิกรัมตอนเช้าแล้วก็300 มิลลิกรัมตอนเย็นเนี่ยนะครับจะเจอว่ากล้ามเนื้อของเขาเนี่ยมีการพัฒนาได้รวดเร็วกว่านะครับและมีความทนทานต่อความเมื่อยล้าได้มากกว่า นอกเหนือจากนี้มันยังเจอว่ามีการเพิ่มระดับเทสโทสเตอโรนสูงขึ้นจริงๆในร่างกายนะครับ สูงขึ้นจริงๆในร่างกาย ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะครับเล่นกล้ามอะไรพวกนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันด้วยนะครับแต่ก็เหมือนกันนะครับจำนวนตัวอย่างยังถือว่าน้อยอยู่นะครับ แล้วก็ ในการศึกษาพวกนี้ทั้งหมดที่ผมไปดูมาเนี่ยการศึกษาของเขาจะทำอยู่ที่ประมาณ 2 เดือนเท่านั้นนะครับจะไม่ได้ทำไปนานกว่านั้นนั่นหมายความว่าถ้านานกว่านั้นมันอาจจะมีผลต่อเนื่องก็ได้หรือบางครั้งเราจะเจอคำว่า ceiling effect นะครับหมายความว่าตอนแรกมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันตันละมันจะตันแล้วมันจะนิ่งไอ้นิ่งอย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงเนี่ยไม่มีคนตอบได้นะครับแล้วผลประโยชน์นี้มันจะเป็นไปตลอดชีวิตเราหรือเปล่าก็ยังตอบไม่ได้อีกเช่นกันเพราะว่ามันยังไม่มีคนทำวิจัยที่นานเกิน2เดือนในปัจจุบันนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเรื่องของสมองความจำเมื่อตะกี้นี้ก็มีคนไปศึกษาว่าไอ้ในตัว Ashwagandha เนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งชื่อ withanolide นะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่สามารถเข้าไปในสมองแล้วทำให้เกิดการหลั่งโดปามีนขึ้นมาได้นะครับ แล้วพอการหลั่งโดปามีนเนี่ยก็มีคนโยงไปอีกว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะไปช่วยโรคพาร์กินสันจริงไหมครับ อาจจะช่วยได้แต่ว่ายังไม่มีงานวิจัยว่ามันช่วยได้จริงๆในทางปฏิบัตินะครับถ้าเป็นในทางปฏิบัติก็อาจจะต้องไปดูว่าเอ๊ะแล้วมันจะต้องใช้ขนาดเท่าไหร่600มิลลิกรัมได้หรือเปล่าหรือมันต้องมากกว่านั้นมันถึงจะได้ผลแล้วต้องไปเทียบกับยาแผนปัจจุบันว่า แล้วมันต่างกับยาแผนปัจจุบันอย่างไรในแง่ของความสามารถในการเพิ่มโดปามีนนะครับพวกนี้ก็ต้องไปเทียบกันอีกเยอะนะครับดังนั้นในปัจจุบันเรื่องของพาร์กินสันที่ไอตัว Ashwagandha นี่มันอาจจะช่วยนั้นเรายังสรุปไม่ได้นะครับ ยังสรุปไม่ได้นะ ที่เหลือมีอะไรบ้างที่ยังพอมีงานวิจัยออกมาบ้างก็จะมีเรื่องของ ในระดับเซลล์ในระดับสัตว์ทดลองละยังไม่มีในคนนะครับอันแรกก็คือเรื่องของระดับเซลล์เช่น การที่สาร Ashwagandha ตัวนี้เนี่ยมันไปต่อต้านมะเร็งบางชนิดนะครับ อันนี้ยังถือว่าในระยะต้นมากอยู่เลยนะครับคือเวลาที่เราได้ยินว่าสารตัวใดตัวหนึ่งหรืออาหารเสริมตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยสามารถช่วยเรื่องมะเร็งได้หรือต่อต้านมะเร็งได้นะครับมันยังต้องวิจัยอีกเยอะมากเลยนะครับ ว่าเอ๊ะมันจะต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ถึงจะได้ผลกับมะเร็งแล้วมันได้ผลกับมะเร็งชนิดไหนระยะไหนนะครับใช้เป็นสารที่ต้องไปเสริมกับตัวอื่นหรือใช้ตัวเดี่ยวๆก็ได้ผลแล้วมันใช้แล้วมันจะดื้อ มะเร็งมันจะดื้อมันในอนาคตหรือไม่นะครับของพวกนี้ต้องได้รับคำตอบหมดเลยนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นผมก็บอกสิว่าเอ้ยอย่างเงี้ยถ้าเรารับประทาน อะไรอะน้ำยาฟอกขาวอย่างเงี้ย มะเร็งก็หายได้ ทำไมล่ะที่ผมบอกอย่างนี้ผมบอกว่าไอสารฟอกขาวเนี่ยนะครับ เอามาใส่ไปในมะเร็งมะเร็งมันตายไหมครับตายนะครับแต่มันก็มีปัญหาก็คือคนกินเข้าไปคนก็แย่ด้วยเหมือนกันนะครับดังนั้นเราก็กินไม่ได้นะครับ เอาไซยาไนด์มาให้มะเร็งมะเร็งตายไหมครับมะเร็งตายแต่คนกินไซยาไนด์คนก็ตายด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้ต่อให้เรามองว่ามันอาจจะช่วยได้คือเรามองแค่มุมเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นเราไม่สามารถบอกได้จนกว่าเราจะไปทดลองวิจัยจริงๆว่ามันได้ผลต่อมะเร็งจริงหรือไม่แล้วได้ผลต่อมะเร็งอะไรระยะไหน นะครับมีการดื้อยาหรือเปล่านะครับนั้นในกรณีของ Ashwagandha เนี่ยเรื่องของมะเร็งตัวนี้ยังเป็นการทดลองในระดับเซลล์อยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกัน อันนี้ก็เป็นการทดลองในระดับเซลล์เช่นกัน ก็คือมีการให้คนเราเนี่ยนะครับรับประทานเข้าไปแล้วก็ดูเรื่องของภูมิคุ้มกันระดับเซลล์ว่าบางอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับเขาก็พบว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปของระดับ NK cell นะครับซึ่งจริงๆมัน NK cell เนี่ยเป็นเซลล์ที่เอาไว้ต่อต้านกับเชื้อโรคกับพวกมะเร็งต่างๆได้บ้างนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่ามันเพิ่มมากน้อยแค่ไหนแล้วมันมีผลจริงๆหรือเปล่าในทางปฏิบัตินะครับสามารถเพิ่มระดับแอนติบอดีต่างๆได้นะครับอันนี้เราก็เจอมานะ พวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราเจอในกรณีที่เขาทดลองในระดับเซลล์ในระดับสัตว์ทดลองนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เจอว่าในคนนั้น มีผลเช่นนั้นจริงๆครับ นอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกนะครับก็แน่นอนว่า เวลาที่เรามีการใช้ Ashwagandha เนี่ยมาเป็นหลายพันปีในศาสตร์ทางอินเดียอายุรเวทเนี่ยนะครับก็มีคนบอกว่านี่ไงเห็นไหมว่ามีการใช้มานานขนาดนี้มันต้องไม่มีปัญหาเรื่องผลข้างเคียงสิเพราะไม่งั้นมันจะอยู่มาได้ยังไงนานขนาดนี้ ต้องบอกอย่างนี้ครับจริงส่วนหนึ่งและไม่จริงอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนไหนที่จริงแล้วก็ส่วนไหนที่เราสามารถใช้เหตุผลได้บ้างนะครับส่วนแรกก็ต้องบอกว่าในงานทดลองต่างๆนะครับที่เขาทำมาประมาณสัก2เดือนเนี่ยเขาไม่เจอว่ามีปัญหาหรือผลข้างเคียงอะไรที่มันน่ากลัวนะครับก็คือไม่มีการรายงานเลยว่างั้นเถอะนะกินไปแล้วก็เฉยๆนะครับไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะ แต่ทีนี้นั่นก็คือคนปกติที่แข็งแรงดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่ว่าถ้าคนไม่แข็งแรงคนที่มีโรคประจำตัวหรือรับประทานยาตัวอื่นอยู่ล่ะมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าตรงนี้ที่เรายังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนแต่เราพอจะมีสมมติฐานว่ามันอาจจะเกิดปัญหาเหล่านั้นขึ้นมาได้นะครับ เช่นอะไรได้บ้าง มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมพูดไปว่ามันอาจจะพอมีส่วนช่วยก็คือเรื่องของอาการวัยทองนะฮะว่าถ้าคนที่เป็นผู้หญิงวัยทองแล้วรับประทานยาตัวนี้เข้าไปนะครับ Ashwagandha เข้าไปเนี่ยมันอาจจะช่วยได้บ้างนะครับในเรื่องของอาการหงุดหงิดฉุนเฉียวนะครับเอาวัยทองพวกนี้สามารถช่วยได้ แต่ทีนี้เรามาลองกันดีกว่าว่า ถ้าเราจะกินจริงๆแล้ว เราต้องกินเท่าไหร่ระวังแค่ไหนอย่างไรบ้างนะครับด้วยข้อมูลที่เรามีในปัจจุบันนะครับ ถ้าเป็นผมแล้วผมจะกินเนี่ยนะครับผมก็จะแนะนำว่าให้เรารับประทานขนาด300มิลลิกรัมเช้าเย็นนะครับก็คือรวมเป็น600มิลลิกรัมต่อวันนะฮะ นานอย่างน้อยก็ประมาณ2เดือนถึงจะดูว่าเราได้ผลหรือไม่ได้ผล แล้วที่สำคัญคือเราต้องสังเกตตัวเองว่าเรากินเพราะว่าอะไรกันแน่นะฮะ หลังจากที่เรากินไปแล้วเราก็ต้องมีการลองหยุดดูซิว่าเอ๊ะถ้าเราหยุดไปแล้วเนี่ยอาการจะแตกต่างจากเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าไอ้ของพวกนี้ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องกินต่อเนื่องไปตลอดชีวิตนะครับ ทีนี้มาถึงข้อควรระวังกันบ้างละ ว่าอะไรบ้าง เมื่อตะกี้ผมบอกว่ามันสามารถเพิ่มระดับโดปามีนในสมองได้จริงไหมครับ เราก็ต้องมาคิดถึงว่าเอ๊ะแล้วโดปามีนในสมองเนี่ยภาวะไหนที่มันจะทำให้เกิดปัญหาอันนี้สำคัญละนะครับเรารู้ว่าในคนที่เป็นโรคจิตเภทหรือ schizophrenia นะครับหรือมีภาพหลอนได้ยินเสียงได้กลิ่นแบบที่มันกลิ่นมันไม่มีอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเราได้หลอนไปเองนะครับพวกนี้นะครับเกิดจากการที่เรามีโดปามีนที่สูงเกินไปในสมองดังนั้นในคนที่มีโรคเหล่านี้นั้นอาจจะไม่เหมาะสำหรับการรับประทาน Ashwagandha นะครับ มันทำให้เทสโทสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายสูงขึ้น เอ๊ะถ้าเกิดว่าเราบังเอิญมีมะเร็งชนิดไหนที่มันตอบสนองกับเทสโทสเตอโรนเนี่ยเช่นมะเร็งต่อมลูกหมาก อย่างเงี้ยก็อย่าไปกินดีกว่านะครับเพราะว่าต่อให้มันไม่มีการพิสูจน์ว่ามันจะทำให้มะเร็งต่อมลูกหมากมันลุกลามนะครับแต่ เรารู้นะครับว่ามันทำให้เทสโทสเตอโรนสูงขึ้นแล้วเทสโทสเตอโรนก็เป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ทำให้มะเร็งต่อมลูกหมากนี่มันมีปัญหาท่านก็อาจจะเจอเรื่องพวกนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ ทีนี้เทสโทสเตอโรนที่มันสูงมากๆนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้น เราก็คงจะเคยได้ยินเรื่องของคนที่เล่นกล้ามแล้วก็ฉีดสเตียรอยด์แล้วบางคนฉีดเทสโทสเตอโรนเข้าไปนะครับ ผลของเทสโทสเตอโรนนะครับก็เทสโทสเตอโรนตัวนี้มันก็จะทำให้พวกกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ใหญ่ขึ้นซึ่งก็มีงานวิจัยจริงๆนะครับในกรณีของ Ashwagandha แต่ผลอย่างอื่นก็เช่นทำอะไรให้เกิดได้บ้างครับเสียงมันก็จะทุ้มนะครับมีหนวดมีเคราได้หรือบางคนจะมีหัวล้านได้นะครับล้านตรงนี้กับตรงกลางกระหม่อมนะครับเหมือนกับ ผู้ชายที่หัวล้านธรรมดานะครับนั้นถ้าเกิดคนที่มีภาวะเหล่านี้เนี่ยเราได้ยาตัวนี้เข้าไปได้ Ashwagandha เข้าไปก็อาจจะเกิดภาวะพวกนั้นขึ้นมาก็ได้นะครับ ส่วนว่าเกิดจริงหรือเปล่านี้ไม่สามารถตอบได้เพราะว่าเรายังไม่แน่ใจเรื่องของขนาดที่ทำให้เกิดแบบนั้นขึ้นมานะครับเรายังไม่มีวิจัยเรื่องตรงนี้ แล้วถ้าเป็นผู้หญิงล่ะ นะครับผู้หญิงเนี่ยแน่นอนว่าก็จะต้องมีความกังวลนะว่าถ้าเทสโทสเตอโรนมันมากจนเกินไปฉันจะกลายไปเป็นผู้ชายหรือเปล่าเดี๋ยวจะเสียงต่ำหรือจะมีหนวดงอกออกมาอะไรเงี้ยนะครับคือเท่าที่ดูเนี่ยเขามีงานทดลองกับผู้หญิงด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็ไม่ปรากฏว่ามีการรายงานผลข้างเคียงแบบนั้นนะครับดังนั้นผมคิดว่าในกรณีของผู้หญิงนี้อาจจะสบายใจได้ แต่ไอสิ่งที่ไม่อาจจะสบายใจได้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีโรคโรคหนึ่งชื่อว่า PCOS นะครับPolycystic Ovarian Syndrome ซึ่งภาวะพวกนี้จะมีฮอร์โมนเพศชายที่มันเกินเยอะอยู่แล้วทำให้มีน้ำหนักที่สูงขึ้นน้ำหนักตัวเยอะนะฮะอ้วนนะครับมีหนวดมีเคราได้ประจำเดือนมาผิดปกตินะครับแล้วก็ไขมันอาจจะผิดปกติในร่างกายนะครับพวกนี้เนี่ยก็แนะนำเหมือนกันว่าอย่าไปกิน Ashwagandha นะครับ อย่าไปกิน นอกเหนือจากนี้คือใครบ้างคนที่รับประทานยาต่างๆอยู่เนี่ยอาจจะมีผลที่มัน ขัดแย้งกับ Ashwagandha นะครับเพราะว่าบางครั้งเรารับประทานยาตัวอื่นอยู่มันอาจจะมีผลหรือ Ashwagandha เนี่ยอาจจะไปมีผลต่อยาตัวอื่นๆก็ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่มีคนตอบได้นะครับ งั้นถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับผมจะแนะนำว่าคนที่รับประทานยาบางอย่างเนี่ยจะต้องมีการตรวจติดตามใกล้ชิดว่าไอ้ระดับยาพวกนั้นจะไม่เป็นพิษนะหรือมันจะไม่ต่ำจนเกินไปหรือไม่เกิดผลข้างเคียงอะไรที่มันมากจนเกินไปนะครับยกตัวอย่างยาพวกนั้นเช่น ยากดภูมิต้านทานชนิดต่างๆนะครับยากันชักนะครับยาละลายลิ่มเลือดนะ พวกนี้รวมทั้งยาต้านวัณโรคบางชนิดนะที่จะต้องไปดูโดยเฉพาะยาที่มันออกฤทธิ์ผ่านทางตับนะครับหรือยาที่มันจำเป็นจะต้องสลายหรือทำลายด้วยตับพวกนี้นะครับจะต้องมีความระมัดระวังอย่างยิ่งถ้าเรามีโรคประจำตัวไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแนะนำว่าถ้าท่านอยากจะลองกิน Ashwagandha เนี่ยให้บอกหมอไว้ก่อนนะครับแล้วก็สังเกตตัวเองด้วยนะรวมทั้งอาจจะต้องมีการตรวจติดตามดูซิว่าเรามีปัญหาตรงไหนกับยาแล้วยามันจะก่อฤทธิ์ทำให้เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาไหมนะครับกิน statin อยู่แล้วเราไปกิน Ashwagandha เกิดอะไรขึ้นมาไหมนะครับพวกนี้ที่เราจะต้องทราบนะครับ ดังนั้นถ้าเราให้ผมสรุปเรื่องของ Ashwagandha หรือโสมอินเดียเนี่ยนะครับผมเห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์แล้วส่วนที่มีประโยชน์จริงๆนะครับในทางการแพทย์ที่ได้รับการพิสูจน์มาอย่างน้อยก็มีข้อมูลบ้างมากกว่าอย่างอื่นก็คือเรื่องของความคิดความอ่านความจำนะครับการนอนหลับที่ดีขึ้นลดความวิตกกังวลได้นะครับกล้ามเนื้อที่มันพัฒนามากขึ้น เมื่อยล้าได้ยากขึ้นนะครับรวมทั้งเรื่องของความคิดความอ่านความจำพวกนี้ก็จะมีส่วนด้วย แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของประจำเดือนเวลาที่หมดประจำเดือนมีวัยทองพวกนี้อาจจะช่วยได้บ้างนอกเหนือจากนี้มันยังข้อมูลไม่ค่อยชัดเจนนะครับแล้วก็ข้อมูลอย่าลืมว่าเรามี แค่2เดือนเท่านั้นที่ทดลองดังนั้นถ้านานกว่านั้นเราไม่อาจทราบได้นะครับถ้าให้แนะนำก็คือรับประทานวันละ600มิลลิกรัมของ Ashwagandha นะครับไปดูให้ชัดเจนเวลาที่เราจะซื้อไอ้ของพวกนี้เพราะว่ามันไม่มีการควบคุมจากหน่วยงานอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านจะต้องซื้อด้วยความเสี่ยงของท่านเองและผมก็ไม่สามารถแนะนำว่ายี่ห้อไหนดีหรือไม่ดีนะครับท่านต้องไปดูว่ามีการตรวจสอบยี่ห้อนั้นไว้หรือเปล่าจากองค์กรอิสระว่ามันมี Ashwagandha อยู่ในปริมาณที่เขาโฆษณาจริงๆแล้วก็ไม่มีสารตัวอื่นปนเปื้อนเข้ามานะครับรวมทั้งถ้ามีโรคประจำตัวอะไรก็ไปปรึกษาคุณหมอสังเกตตัวเองดีๆนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ